วันนี้ก็จะมาขอป้ายยาร้านสุกี้โบราณสุดอร่อย วันนี้ผ่านไปเจอที่สาขาบรรทัดทองสุกี้โบราณเจ๊หุย
สุ
ที่สำคัญก็คือเขาเป็นบุฟเฟ่ด้วย ใครสายจัดหนักจัดเต็มต้องมาเลยร้านนี้ ด้วยความที่เขาเป็นสุกี้โบราณแท้ๆซึ่งเอาจริง ๆ หากินยากมาก ก็ต้องขอมาลองร้านนี้ซะหน่อย ทางร้านก็มีน้ำจิ้มให้ทั้งหมด 3 สูตร จะเป็นสูตรสุกี้ดั้งเดิม หรือน้ำจิ้มสุกี้โบราณ พิเศษตรงเขาจะใส่เต้าหู้ยี้เข้าไปด้วย รสชาติก็คืออร่อยไม่เหมือนใคร และน้ำจิ้มเสฉวนอีกสูตรนึงเลือกสั่งได้ไม่อั้นเลยนะในเมนู
เลือก
มีเวลาทานทั้งหมด
มี
1 ชั่วโมงครึ่งร้านนี้เขาก็ไม่ได้เด็ดแค่น้ำจิ้มนะยังมีหมูหมักที่อร่อยมีความนุ่มละมุนลิ้นมาก
ร้าน เขา มี
วันนี้ไหนๆก็ได้มาลองแล้วแถมเป็นบุฟเฟ่ต์อีกแอดก็สั่งมาลองให้หมดเลย สั่งเพียงแป๊บเดียวเขาก็มาเสิร์ฟแล้วไวมาก เซตแรกเป็นเซตเนื้อ เซตหมูรวม เซตชุดผัก เกี๊ยวเต้าหู้หมูบดและตับใครชอบกินเครื่องในเขาก็มี ไปกันที่ของทานเล่นก็จะมีหมี่หยก ข้าวกระเทียม เกี๊ยวทอดแล้วก็ปอเปี๊ยะสวรรค์แอดก็ขอลองชิมปอเปี๊ยะสวรรค์ก่อนเลยละกัน บอกเลยว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน รสชาติก็คืออร่อยมากจริงๆ ถัดมาเราก็เอาพวกเนื้อสัตว์ลงหม้อสุกี้กันก่อนเลย ท้องร้องแบบหิวไปหมดแล้ว น้ำซุปเขาก็ไม่ธรรมดานะ เป็นน้ำซุปต้มกระดูกหมู หวานหอมสไตล์สุกี้โบราณ หมูหมักที่เป็นจุดเด่นของทางร้านก็คือนุ่ม มีความละมุนลิ้นกินแล้วฟินสุดๆ เขาหมักได้มีรสชาติ เหมือนนั่งกินสุกี้โบราณตามร้านอยู่เลยส่วนของเนื้อก็คือทำมาได้ดี
ใน
มีความนุ่มละมุนลิ้นและไม่คาวใส่เนื้อก็คือต้องไม่พลาดจริงๆ
ไทย
และที่ขาดไม่ได้เลยถ้ามาต้องสั่งข้าวผัดกระเทียมหืมอร่อยมาก กินคู่กับเนื้อสัตว์ก็คือฟินเกินเบอร์มากวัตถุดิบของเขาก็คือสดสะอาด
วัด
ทางเครื่องในก็คือไม่มีความคาวเลยสักนิด รสชาติอร่อยเด็ดมีความกลมกล่อมตรงปกแท้สุกี้โบราณเลย ร้านเจ๊หุยสุกี้โบราณก็ไม่ได้มีแค่สาขาเดียวนะ เขามีสาขาทั้งหมดด้วยกัน 5 สาขา เดี๋ยวแอดจะแปะพิกัดสาขาอื่นๆไว้ให้ ส่วนวันนี้แอดมาที่สาขาบรรทัดทอง อยู่ตรงข้ามซอยจุฬา8สำหรับใครที่เอารถมาจะมีลานจอดเป็นจุฬาซอย
ก็จะ
8 และจุฬาซอย 10 เปิด
ร้าน
11 โมงถึงเที่ยงคืนของทุกวันนะ